เรื่องนี้ก็หลายๆคนเนี่ยติดตามให้ความสนใจกันอย่างมากสำหรับโควิด -19 ที่มันกำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้ หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามว่าแล้วระลอกนี้คลัสเตอร์เนี่ยมันมาจากไหนสถานที่ส่วนใหญ่ที่กระจายโควิด -19 ไปตอนนี้เนี่ยทั่ว 77 จังหวัดแล้วเนี่ยนะมาจากสถานที่ใดบ้าง ล่าสุดค่ะ หลายๆคนก็อึ้งไปตามๆกันเลย เพราะผู้ติดเชื้อโควิด -19 ส่วนใหญ่นะโยงมาจากสถานบันเทิงเกือบทุกคน เอาแบบนี้เลยดีกว่าหลังจากที่มีการตรวจพบว่ามีผู้คนในประเทศไทยเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 อย่างวันนี้ก็ 1,448 รายนะคะผู้ป่วยสะสมก็
ครับ
40,000 กว่ารายด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเชื่อมโยงสถานบันเทิงรวมแล้ว 6,020 คน มากที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มนะอายุ 20-29 ปีลองลงมาค่ะช่วงอายุ 30-39 ปีวัยทำงาน แบ่งเป็นกลุ่มที่มีอาการนะ 59.60% หรือก็เกือบ 60% นี่แหละค่ะ แล้วผู้ที่ไม่มีอาการก็ประมาณ 40% ด้วยกัน
อืม
ผู้หญิงจะติดเชื้อโควิด -19 มากกว่าผู้ชายจากการรายงานเนี่ยนะเขาบอกว่ากระจายไปจากสถานบันเทิงเนี่ย71 จังหวัดด้วยกัน
เออ
ซึ่งเวลาเขามีการสอบประวัติหรือว่าสอบถามมีการซักถามถึงประวัติการไปสัมผัสหรือว่าใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด -19 หรือเปล่าเนี่ยนะส่วนใหญ่ สาวกันไปสาวกันมาต้นตอจริงๆแล้วก็มาจากสถานบันเทิงเกือบทุกที่
ใช่อย่างที่เล็กซี่บอกครับว่าเรื่องของการระบาดรอบนี้คลัสเตอร์สถานบันเทิงเอาถ้าเกิดดูเฉพาะข้อมูลของคนกรุงเทพที่ติดเชื้อนะคนกรุงเทพที่ติดเชื้อในระลอกใหม่เนี่ย
ค่ะ
1,583 คนเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะ
เกิน 50%
เกือบครึ่งยังไม่ถึงเกือบครึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เกี่ยวโยงกับสถานบันเทิงหมดเลยอ่ะแล้วอันดับหนึ่งก็คือว่าแน่นอนนักเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวก่อนรับเชื้อในสถานที่ในผับมานะครับรองลงมาคือพนักงานในร้าน แล้วก็รองลงมาก็คือกลุ่มนักดนตรีเหล่านี้น่ากลัวมากและที่เล็กซี่บอกว่า71จังหวัดที่กระจายเนี่ยเชื่อมโยงกับทองหล่อผับในคลองหล่อเนี่ยนะครับมันจะมีแค่จังหวัดปลายด้ามขวาน
ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้อันนั้นรับเชื้อมาจากมาเลเซีย
อ๋อ
แต่นอกนั้นทั่วประเทศเนี่ยรับเชื้อมาจากนี่แหละทองหล่อรับไปเต็มๆเลยอ่ะคนที่แบบอยู่แบบพื้นที่ชนบทห่างไกลไม่เคยมากรุงเทพแต่คุณก็ได้รับเชื้อจากทองหล่อได้นะ
คือ ค่ะ ติด เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าโควิดมันไม่มีขาแต่คนเนี่ยแหละเดินทางกันไปเดินทางกันมายิ่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนเนี่ยก็กลับภูมิลำเนาหลายๆคนก็บอกว่าไม่สนใดๆขอกลับบ้านขอไปเจอคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตามต่างจังหวัดสุดท้ายค่ะก็ปกปิดประวัติกันบางคนเนี่ยนะล้มป่วยกันกลางทางบางคนไข้ขึ้น กลางทางก็มีรวมไปถึงค่ะบางคนเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้เลยว่าเวลาไปปั๊มน้ำมัน แวะฉี่ บางคนก็ติดเชื้อโควิดกันมาตอนนั้นแหละเดินสวนกันไปสวนกันมาไอกันไปไอกันมาหรือยืนฉี่ข้างๆกันแบบนี้ก็โอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด
ใช่
-19 สูงมากๆถึงบอกว่าช่วงนี้ค่ะถ้าใคร ไม่ไปไหนได้เป็นดีที่สุดโดยเฉพาะการข้ามไปจังหวัดเสี่ยง18 จังหวัดรวมไปถึงค่ะเดินทางกลับภูมิลำเนาในตอนนี้เนี่ยชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งไป
ตอนนี้คนค่อนข้างที่จะตระหนกอ่ะพูดจริงก็คือตื่นว่าเอ๊ะเราเป็นหรือไม่เป็นเอางี้ผมเอามาฝากคุณผู้ชมว่าถ้าหากว่ามันจะมีกรณีการตรวจเชิงรุกดูความเสี่ยงเนาะเนี่ยก็คือจะต้องถูกจัดให้ไปตรวจเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไปตรวจเชื้อในคลินิกหรือว่าไปแลบเอกชนแล้วผลบอกว่าเฮ้ยคุณติดเชื้อจะต้องทำยังไงกันแน่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จะเอายังไงกับชีวิตดีนะครับเพราะมันมีหลายกระแสว่าจะยังไงเอางี้คุณก็ต้องรอนะครับรออยู่ที่บ้านแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะจัดรถมารับ
อ่ะ
คุณไม่ต้องเลยว่าจะแบบเรียกแก๊ปเรียกแท็กซี่เพราะนั่นคือการกระจายความเสี่ยงนะคุณรอเดี๋ยวเขาจะเอารถพยาบาลเนี่ยมารับคุณไปเพียงแต่ว่าเขาจะรับคุณไปไหนไปโรงพยาบาลหลักจะไปโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลสนามหรือจะไป
ค่ะ
hospital ขึ้นอยู่กับว่า คุณถูกจัดประเภทเหมือนเป็นไฟจราจรอะ แดงส้มเขียวยังไงบ้างนะครับขึ้นอยู่กับอาการแล้วทีนี้เนี่ยที่สำคัญก็คือแลบหรือว่าคลินิกเอกชนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องให้คำแนะนำผู้ป่วยด้วยไม่ใช่ติดเชื้อแล้วทิ้งเลยนะครับเพราะว่ากำลังจะมีการออกแบบตราสัญลักษณ์เพื่อให้ประชาชนรู้ว่าไปตรวจที่แลบไหนแล้วเขาจะเอานำเราเนี่ยส่งต่อโรงพยาบาลไหนใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ อืม
เราไม่รู้ไงว่าเราจะต้องไปไหน
ค่ะ ใช่
บางคนตรวจแลบนี้แล้วยังไงต่อทีนี้จะได้รู้นะครับนี่เป็นการวาง แนวทางปฏิบัติให้ชัดว่าไปตรวจแลบนี้ถ้าคุณติดเชื้อคุณต้องไปโรงพยาบาลไหน
ค่ะ
เลือกได้เลยมันคล้ายๆเราเลือกตั้งแต่ต้นอ่ะ
และในกรณีถ้าเราเลือกโรงพยาบาลแล้วเตียงเต็ม
เตียงเต็ม
เราจะไปเลือกhospital อย่างนี้ได้ไหมคะ
คือถ้าเกิด
ต้องจ่ายเงินเอง
มันต้องดูอาการ
ค่ะ
ถ้าคุณมีอาการหนักยังไงคุณต้องอยู่โรงพยาบาลเพราะว่าบุคลากรอุปกรณ์พร้อมแต่ถ้าเกิดคุณมีอาการน้อยไป
อ่า
hospital ได้
ค่ะ
หรือโรงพยาบาลสนามได้แต่ทุกอย่างเนี่ยอาการเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับวันแรกคุยได้สนุกสนานร่าเริงแต่ว่าปอดตรงนี้มันลงเชื้อมันลงปอดพอเชื้อลงปอดปุ๊บปอดอักเสบมันก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอาการอย่างรวดเร็วและรุนแรงเป็นวิกฤตได้เหมือนกัน
อืม ในกรณีเดียวกันถ้าบอกว่าต้องรอเตียงรอสถานที่ตรงนั้นรอสถานที่ตรงนี้แล้วกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วเกิดคนที่บ้านติดเชื้อโควิด -19 ด้วย
เนี่ย นี่แหละนี่
นี่ไงคือสิ่งที่สำคัญมากๆใช
แหละ จะถามหาความรับผิดชอบจากใครใช่ไหม่